5 คำอธิษฐานต้องห้าม อย่าขอพรแบบนี้จะเป็นภัยต่อตัวเอง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องบุญนำพา ช่องที่จะพาทุกท่านไปรับพลังบวก เสริมบุญ และเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสว ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ วันนี้เราขอนำเรื่อง 5 คำอธิษฐานต้องห้าม อย่าขอพรแบบนี้จะเป็นภัยต่อตัวเอง เชื่อได้เลยค่ะว่าคนไทยส่วนใหญ่ เวลาไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มักจะขอพรเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตตัวเอง ทั้งขอให้มีความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้า รวมไปถึงเรื่องต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องความรัก โชคลาภ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่ทันได้รู้ ว่าการขอพรในบางสิ่ง อาจจะส่งผลลบมากกว่าผลดี และความเป็นจริงแล้ว ก็มีคำอธิษฐานต้องห้ามที่ไม่ควรเอ่ยออกมา เพราะอาจจะส่งผลเสียกับชีวิตคุณได้อย่างคาดไม่ถึง วันนี้เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ คำอธิษฐานต้องห้ามข้อที่ 1 คือ ขอให้เป็นคู่กันทุกภพทุกชาติ หลายคนเวลามีความรักที่สมหวัง มีความสุขไปด้วยกันได้ดี มีความผูกพันกับคู่รัก มักอยากจะให้เขาอยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าภพชาติไหนๆ จึงอธิษฐานจิตขอให้ได้เกิดมาเป็นคู่กันอีกทุกชาติไป การอธิษฐานอย่างนี้มีโอกาสจะได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยสวยงาม อย่างที่เราจินตนาการเอาไว้ เช่น ในชาติต่อไป เรากับเขาอาจเกิดมา นับถือคนละศาสนากัน และมีความศรัทธาสูงในศาสนาของตน แต่ด้วยผลของคำอธิษฐาน ก็จะบีบคั้นให้คนทั้งคู่ ต้องมารักกัน แต่งงานกัน สุดท้ายก็จะกลายเป็นความทุกข์ เพราะความแตกต่างทางศาสนา มักนำพาซึ่งความไม่ลงรอย หรือถ้าเรากับเขาเกิดมามีเพศเดียวกัน ในถิ่นที่สังคมไม่ยอมรับ เรื่องนี้ก็จะทำให้เกิดรักร่วมเพศ ที่ต้องคอยแต่หลบๆซ่อนๆ และมีความทรมานเป็นอย่างยิ่งค่ะ คำอธิษฐานต้องห้ามข้อที่2 คือ ขอให้มีคนรัก คนเมตตามากๆ ถ้าอธิษฐานนี้ฟังเผินๆเหมือนจะดี แต่ความจริงแล้ว คำอธิษฐานแบบนี้ สามารถส่งผลให้เรามีคนรักคนเมตตา และพยายามทำดีกับเราหลายคนเกินไป จนอาจทำให้เราไขว่คว้าหรือทำให้คู่รักของเราไม่พอใจ ซึ่งจะทำให้ความรักที่ดีพังทลายลงได้ หรือถ้าเรากับเขามาเจอกันในตอนที่ต่างคนต่างมีคู่ครอง แล้วคำอธิษฐานที่เคยตั้งเอาไว้ ก็จะส่งผลให้หักห้ามใจไม่ได้ แล้วกลายเป็นชู้รักที่ทำบาปและทำร้ายครอบครัวของทั้งสองฝ่ายค่ะ คำอธิษฐานต้องห้ามข้อที่3 คือ ขออย่าให้เจอกันอีกเลย เวลาที่เราโกรธเกลียดใครบางคน คนส่วนหนึ่งมักจะอธิษฐานแบบนี้ ซึ่งเป็นการอธิษฐานที่ตั้งอยู่บนจิตที่มีโทสะแฝงอยู่ หรือพูดได้ว่าเรื่องจิตที่ผูกความกดดันเอาไว้ ซึ่งจะไม่ได้ทำให้เราห่างไกลจากคนคนนั้น แต่ตรงกันข้าม จิตแบบนั้นจะยิ่งทำให้เราผูกติดกับเขา และมีโอกาสพบเจอกับเขาในชาติต่อๆไปอีกหลายชาติ และด้วยจิตที่ผูก ก็จะทำให้ในชาติอื่น เราจะเป็นฝ่ายทำไม่ดีกับเขา ทำให้เขาโกรธ ผูกอาฆาตกับเรา แล้วจะตามจองเวรกันไป ไม่รู้จักจบสิ้น ทางที่ดี โกรธเกลียดใคร ขอให้แผ่เมตตาให้เขาจะดีกว่า คำอธิษฐานต้องห้ามข้อที่4 คือ ขอให้ทำอะไรก็ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ แม้ความสำเร็จและความร่ำรวยจะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา แต่การอธิษฐานขอให้ร่ำรวย โดยไม่กล่าวให้ครอบคลุม อาจทำให้เราหลงผิด ไปทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย หรืออาชีพที่บาป แล้วคำอธิษฐานนั้นก็จะส่งผลให้เราประสบความสำเร็จอย่างมาก ในอาชีพที่ผิดกฎหมาย ทำให้เราได้รับบาปมากมายมหาศาล เหมือนอย่างเช่น มหาเศรษฐีบางคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่ได้บาป เพราะเขามีบุญ แต่เลือกอาชีพผิด คำอธิษฐานต้องห้ามข้อที่ 5 คือ ขอให้ศัตรูพ่ายแพ้และพินาศ คำอธิษฐานแบบนี้ตั้งอยู่บนจิตที่มีความโกรธ อาฆาต อยากให้ผู้อื่นชิบหาย ล่มจม ถือเป็นจิตอกุศล เราจะได้บาปจากการมีความคิดดังกล่าว และการอธิษฐานเช่นนี้ ไม่ต่างจากการสาปแช่งผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลให้เราเป็นคนพ่ายแพ้ และพินาศเสียเอง ก่อนที่เราจะอธิษฐานอะไร ลองใช้สติพิจารณาให้ดีก่อน ลองคิดให้รอบคอบ รอบด้าน คำว่าอธิษฐานของเราจะย้อนมาทำร้ายตัวเองได้หรือไม่ และไม่ว่าท่านจะอธิษฐานอะไรไว้ อย่าลืมตั้งใจลงมือทำ อย่างไรก็ตาม คำอธิษฐานเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจเรามีสติ สงบ แต่ความเป็นจริง คือชีวิตต้องเดินต่อไปด้วยตัวเอง หากอยากได้ชีวิตที่ดี ก็ต้องหมั่นทำความดี หากอยากรวย ก็ต้องขยันทำงานที่สุจริต อยากมีความสุขกับชีวิตคู่ ก็ต้องมีสติในการดำเนินชีวิตนั่นเอง สำหรับวันนี้เรามีวิธีแนะนำการขอพรที่ถูกต้อง อธิษฐานคำเดียวได้ครบหมดทุกอย่าง จากหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ขอพรแค่สั้นๆ อธิษฐานคำเดียว แต่ได้ครบหมดทุกอย่างเป็นธรรมดาที่เวลาเราเข้าวัดทำบุญ ขอคำอธิษฐานนั้น เราจะขอสิ่งต่างๆ ขอในเรื่องที่เราอยากมี อยากได้ เช่น ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีความรักที่ดี ขอให้ได้งานดีๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ความจริงแล้ว มีคำอธิษฐานที่ง่ายๆ สั้นๆ และเป็นประโยชน์ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านเคยสอนเทคนิคในเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลย ว่าขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ เพราะคำว่าความดี ครอบคลุมทั้งหมด ทั้งร่ำรวย สุขภาพดี มียศถาบรรดาศักดิ์ มีคนรัก และคนเมตตา ส่วนไม่มีความทุกข์นั้น ก็หมายถึงการตัดสิ่งที่ไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู และที่สำคัญก็คือ การได้พบแต่ความดีนั้น มีคุณค่าตรงที่ว่า ถึงแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นก็อาจถูกนำไปเล่นการพนัน นำไปซื้อยาเสพติด สุดท้ายก็นำพาเราไปนรกนั่นเอง หรือแม้จะมียศ มีตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็เอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหง รังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ สุดท้ายก็มีนรกเป็นที่ไป หรือแม้จะมีคนรักคนเมตตา แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ดี เป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก หลอกคนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และพากันไปลงนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดีจึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด และผู้ที่จะพบกับความดีได้ก็ต้องมีปัญญาพอ ที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์ เมื่อเรามีปัญญา แม้จะเกิดมายากจน ก็สามารถใช้ปัญญาสร้างเนื้อสร้างตัวจนร่ำรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็สามารถใช้ปัญญาทำงานจนมีตำแหน่งใหญ่โตได้ หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญา รู้จักพูดจา ก็จะกลายเป็นที่รักของคนอื่นได้ และที่สำคัญเมื่อมีปัญญา ก็จะรู้เองว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์ และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์ และควรทำ เมื่อทำความดีแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ฉะนั้นเวลาทำบุญก็ให้อธิษฐานง่ายๆไปเลยว่า ขอให้พบเจอแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ สาธุ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ